การพัฒนากิจกรรมลูกเสือคุณธรรม ศีลห้า ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าถึงหก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตหนึ่ง สำนักงานลูกเสือเขตพื้นที่การศึกษา และสำนักงานลูกเสือจังหวัดกำแพงเพชร จัดให้มีนโยบายส่งเสริม สนับสนุนการพัฒนาหลักสูตรบูรณาการ ที่นำสาระการเรียนรู้ท้องถิ่น ในวิถีชีวิตในครอบครัว ชุมชน ท้องถิ่น มาสู่การจัดการเรียนรู้ในโรงเรียน ที่เน้นการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ห้า ประการ โดยมีเป้าหมายสำคัญ คือ การศึกษาค้นคว้า สร้างความรู้ และภูมิปัญญาด้วยตนเอง ตามแนวทางทฤษฎี Constructivism ที่มีเป้าหมายแก้ปัญหา Learning Loss ด้วยกระบวนการอ่าน คิด หรือเรียนรู้ และให้ผู้สร้างความรู้ หรือสร้างผลงาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าถึงหก โดยใช้วิธีการ กิจกรรม แบบฝึกอ่านคล่อง เขียนคล่อง และคิดคำนวณคล่อง ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ได้แก่ นวัตกรรมพัฒนาการอ่าน คิดวิเคราะห์และเขียน เบญจศิลป์โมเดล และการใช้กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี พัฒนานักเรียน ดังนี้ จัดการเรียนการสอนลูกเสือในโรงเรียน ตามหลักสูตรลูกเสือสำรอง ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม หลักสูตรลูกเสือสามัญ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก และหลักสูตรลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม บูรณาการการจัดการเรียนรู้ลูกเสือ และรายวิชาปกติในทุกวันพุธ หรือ หนึ่ง วันต่อสัปดาห์ โดยการเปิดประชุมกองลูกเสือในตอนเช้า เคารพธงชาติ และสวดมนต์ แล้วเข้าเรียนรู้รายวิชาปกติ โดยวิถีชีวิตลูกเสือ แสดงความเคารพระบบหมู่ลูกเสือ ตอนเย็นเรียนรู้ทักษะลูกเสือคุณธรรม และศีลธรรมต่างๆ แล้วปิดประชุมกองลูกเสือ จัดกิจกรรมอยู่ค่ายพักแรมของลูกเสือสามัญ เพื่อให้ลูกเสือได้เรียนรู้ทักษะลูกเสือ ตลอดจนการทดสอบใช้ทักษะลูกเสือต่างๆ รวมถึงความสามารถในการปฏิบัติ ด้านคุณธรรม ศีลธรรม ตามหลักสูตรลูกเสือในโรงเรียน จัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างด้านคุณธรรม ศีลธรรม ตามแนวทางการจัดการเรียนรู้สู่อนาคต เบญจศิลป์โมเดล โดยเฉพาะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เรียนรู้เรื่องศีลห้า อันเป็นพื้นฐานที่จะนำความรู้ ความเข้าใจไปทดสอบวิชาพิเศษ ลูกเสือคุณธรรม ดังนี้ หนึ่ง มีความรู้เบื้องต้นลูกเสือสามัญ และอุดมการณ์รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สอง ลูกเสือมีความรู้เบื้องต้น เรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์ ความเป็นมาของลูกเสือโลก และลูกเสือไทย จากกิจกรรมลูกเสือกลางแจ้ง ฝึกทักษะการผูกเงื่อนพิรอด เงื่อนขัดสมาธิ เงื่อนบ่วงสายธนู เงื่อนกระวัดไม้ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ลูกเสือกล่าวคำปฏิญาณของลูกเสือ และกฎของลูกเสือสามัญ ปฏิบัติต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ลูกเสือปฏิบัติตามระเบียบแถว สามารถฟังคำสั่งจากสัญญาณมือหรือนกหวีด การเดินสวนสนาม เพื่อฝึกความพร้อมเพรียง และความแข็งแรงของลูกเสือ ซึ่งเป็นการฝึกให้ลูกเสือรู้จักปฏิบัติหน้าที่ของตน ในการปฏิบัติร่วมกันเป็นหมู่คณะ และถวายราชสดุดี พระบรมรูปรัชกาลที่ หก เพื่อน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่าน ซึ่งเป็นผู้ประทานกำเนิดลูกเสือไทย ลูกเสือมีผลงานศีลห้า บทความ หนังสือเล่มเล็ก ชิ้นงานอื่นที่ผ่านการประเมินจากครูผู้สอนแล้ว ลูกเสือผ่านการทดสอบเกี่ยวกับความตระหนัก ความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับคุณธรรม ศีลห้า